สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อ่านแล้วอ่านเล่าพอดแคสต์ พอดแคสต์ที่จะหยิบเอาเรื่องราวจากหนังสืออันหลากหลายมาให้กับคุณ นี่ก็จะเป็นตอนที่สามแล้วก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ของหนังสือ ฝึกสมองให้เรียกโชค เล่มนี้ครับก็จะพูดถึงวิธีการเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่โชคเนี่ยเข้าข้างเสมอ แต่ว่าตามหลักของวิทยาศาสตร์สมองนะครับ เขียนโดยคุณหมอผิง แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังสองตอนก่อนหน้านะครับ ก็อยากให้ไปฟังก่อนนะฮะ หรือว่าใครจะฟังตอนนี้ก่อนก็พอได้เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ บทแรกครับที่ผมเลือกมานะฮะ ก็คือนิสัยที่สำคัญที่สุดของคนที่โชคดี นั่นก็คือการชอบอ่านหนังสือครับ คุณหมอบอกว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยสมองหลายส่วนเลยจะทำงานนะฮะ นั่นก็เพราะว่าเวลาที่เราอ่านหนังสือเนี่ยครับ เราต้องคิดภาพตามใช่ไหมครับ เราต้องอ่านภาษานะฮะ แล้วเราก็ต้องใช้ความจำด้วยนะครับ การคิดเนี่ยทำให้เมื่อเวลาเราอ่านหนังสือครับ สมองอ่ะมันก็จะมีการพัฒนานะครับ จริงๆแล้วอาจจะไม่ต้องอ่านหนังสือวิชาการก็ได้นะฮะ ใครที่ไม่ค่อยจะถนัดนะฮะ ก็อาจจะเริ่มจากการอ่านการ์ตูน หรือจากอ่านนิยายก็ได้ครับ ทีนี้การเปลี่ยนนะครับ การเปลี่ยนแนวอ่านหนังสือเนี่ยครับไปหลายๆแนวนะฮะ อย่างเช่น อ่านแนวจิตวิทยานะครับ พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปอ่านการตลาดบ้าง อ่านหนังสือเทคโนโลยีบ้าง การทำแบบนี้ครับจะช่วยให้เราเนี่ยมีมุมมองที่กว้างขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งขึ้นนะฮะ อันนี้ต้องบอกเลยครับว่าจริงมากๆเลยนะครับ เมื่อก่อนอ่ะผมก็อ่านแนวพัฒนาตัวเองเนี่ยแหละครับ แล้วก็เริ่มอ่านหลากหลายขึ้น พออ่านหลากหลายขึ้นเนี่ยครับ เรามีมุมมองเนี่ยหลากหลายมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ มีประโยชน์มากนะครับ กลับมาที่เนื้อหานะครับ หนังสือแต่ละเล่มเนี่ยก็จะมีวิธีการในการอ่านไม่เหมือนกันนะครับ คุณหมอเนี่ยก็เลยมาแนะนำสองเทคนิคการอ่านครับ แบบแรกครับ เทคนิคการอ่านเร็วนะฮะ การอ่านเร็วเนี่ยครับ มันก็จะเหมาะกับการอ่านหนังสือที่เราอยากจะเข้าใจเนื้อหาหลักๆได้รวดเร็ว อย่างเช่น พวกหนังสือคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นการจับใจความสำคัญนะฮะ หรือว่าคุณไปอ่านพวกแบบ report รายงานต่างๆ พวกนี้ครับ อ่านนะครับ คุณหมอก็แนะนำว่าถ้าจะอ่านเร็วเนี่ย อ่านหนังสือเป็นเล่มดีกว่าอ่านพวกอีบุ๊กหรือว่าอ่านจากแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็เวลาอ่านเนี่ยให้เขียนสรุปทันทีเลยหลังจากที่อ่านจบ มันจะช่วยลดเวลาที่เราจะต้องมาทวนนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำครับ ให้อ่านแบบ skim นะครับ ก็คืออ่านผ่านๆ วิธีการเทคนิคก็คืออ่านย่อหน้าแรกครับ แล้วก็ข้ามไปอ่านย่อหน้าท้ายเลย มันจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพรวมของพารากราฟนั้นนะครับ แล้วก็ทำให้อ่านหนังสือได้เร็วขึ้น สองครับ เทคนิคการอ่านช้า การอ่านช้าเนี่ยจะเป็นการอ่านอย่างมีสมาธินะฮะ แล้วก็อ่านแบบตั้งใจ การอ่านแบบนี้ครับเหมาะกับการอ่านนิยายครับหรือว่ามันวรรณกรรม หนังสือปรัชญาครับ ก็คือให้ค่อยๆอ่านช้าๆครับ อ่านไปแล้วก็ตั้งคำถามไปนะฮะว่าที่เขาเขียนเนี่ย มันจริงหรือเปล่าเราเห็นด้วยไหมนะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นการเปรียบเทียบ กับประสบการณ์ส่วนตัวของเราเองก็ได้นะครับ การอ่านหนังสือแบบนี้ครับแบบช้าๆเนี่ย อ่านแล้วอย่าเพิ่งไปจดโน้ตเลยนะครับให้อ่านจบไปก่อนแล้วค่อยจดนะครับอันนี้ก็จะเป็น สองวิธีเทคนิคการอ่านครับทั้งการอ่านเร็วแล้วก็การอ่านช้านะครับ บทถัดมาครับก็คือ บ้านที่ผุพังย่อมเรียกโชคไม่ได้นะฮะ บ้านที่ว่าเนี่ยครับมันก็คือร่างกายของเราเองนะฮะคุณหมอบอกไว้ว่าสมอง นี่แหละคือ แหล่งที่ให้กำเนิดโชคนะครับแล้วก็เป็นการเรียกโชค เราเนี่ยต้องบำรุงสมองนะครับเหมือนกับการดูแลบ้านเลยให้สะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะรอต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นตลอดเวลาวิธีการล่ะครับอ่าคุณหมอก็มาแนะนำเทคนิคเหมือนเคยครับแรกสุดก็คือการกินอาหารที่มีประโยชน์ครับ คุณหมอแนะนำให้กินธัญพืชที่ไม่ขัดสีอย่างเช่นพวก ข้าวกล้องหรือว่าขนมปังโฮลวีตนะครับ กินผักเน้นผักใบเขียวครับอย่างเช่นพวกปวยเล้งคะน้าผักบุ้งผักเคล หรือแม้แต่กระทั่งพวก กระหล่ำดอกนะครับหรือบรอกโคลีด้วยนะครับ ถั่วครับก็ให้กินทั้งถั่วเปลือกแข็งนะครับ แล้วก็พวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะครับถ้าเป็นเนื้อก็ให้กินเนื้อไก่กับเนื้อปลาแล้วก็น้ำมันมะกอกด้วย ส่วนสิ่งที่ไม่ควรกินครับก็แน่นอนครับขนมหวาน เนื้อแดงนะครับพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อแกะ เนยแล้วก็มาการีนชีสแล้วก็ของทอดครับ สองครับนอกจากกินแล้ว นอนให้มีคุณภาพนะครับก็คือคุณหมอแนะนำว่าให้นอนวันหนึ่งเนี่ยให้ได้หก ไม่ใช่หกครับ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงนะครับแล้วก็ห้องนอนเนี่ย ต้องมืดแล้วก็เย็นนะครับ นอกเหนือจากนั้นเวลาเช้าตื่นมาเนี่ยก็ให้ออกมารับแสงแดดนะครับพอโดนแดดปุ๊บเนี่ยมันจะไป รีเซ็ตนาฬิกาชีวิตนะครับกลางคืนจะได้นอนหลับง่ายๆ แล้วก็ งดอาหารก่อนที่จะนอนเนี่ยสามชั่วโมงหลีกเลี่ยงคาเฟอีนแล้วก็แอลกอฮอล์ออกกำลังกายก่อนนอนสี่ชั่วโมงนะครับอันนี้ก็ จริงๆก็พูดกันเกือบทุกเล่มแหละที่เคยอ่านเจอมานะครับ พอเรากินดีนอนดีแล้วเนี่ย สมองเราก็จะพร้อมรับโชคครับ บทถัดมาครับเขาบอกว่าโชคเข้าข้างคนที่รักตัวเองอ่าคืออะไรนะครับ คุณหมอบอกว่าคนที่โชคร้ายเนี่ย ความโชคร้ายเนี่ย มันอาจจะมาจากการที่เราเนี่ยยังรักตัวเองไม่พอก็ได้นะครับ การที่แบบ ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำนะฮะถ้าคนอื่นเนี่ยไม่เห็น ไม่เห็นด้วยกับเราเนี่ยเราก็ไม่ทำ อันนี้มันจะกลายเป็นว่าเราเนี่ยครับเป็นคนที่เอาความสุขเนี่ย ไปผูกไว้กับคนอื่นนะฮะการรักตัวเองให้มากขึ้น การทำแบบนี้อาจจะทำให้เราเนี่ยโชคดีมากขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าได้ใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเราเองเนี่ยต้องการนะครับเราก็จะมีความสุขได้โดยที่ไม่ต้องไปรอฟังเสียงคนอื่นครับ เช่นเคยครับ มีคำแนะนำนะครับให้ฝึก ฝึกรักตัวเองครับ แรกสุดเลยครับ ข้อแรกนะฮะก็คือให้ฝึกคุยครับ แล้วก็รับฟังตัวเองนะฮะลองหาเวลาเงียบๆคุยกับตัวเองดูครับ สอง ฝึกให้อภัยตัวเองครับ คนเราเนี่ยย่อมเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้น ให้เราเนี่ยยอมรับความจริงแล้วก็มองว่าการทำผิดพลาดเนี่ยมันเป็นบทเรียน คนเรามันพลาดกันได้ฮะ สามครับ ฝึกขอบคุณตัวเองนะฮะ ขอบคุณนะที่ทำงานหนักมาตลอด เราเนี่ยเจอเรื่องยากๆมามากมายทุกวันเลยนะครับ ก็อย่าลืมขอบคุณตัวเองนะฮะ สี่ครับ ฝึกฟื้นฟื้นฟูจิตใจตัวเองนะครับ หาเวลาครับที่จะทำสิ่งที่ชอบนะครับ พวกงานอดิเรกนะครับ อย่างเช่นทำอาหารออกกำลังกายนะครับ ห้าครับ ฝึกมองหาข้อดีของสิ่งรอบตัวนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เขียนสิ่งดีๆที่เราเจอเนี่ยวันละสามข้อนะครับ อย่างเช่น กาแฟอร่อยมากนะครับ หรือว่าเราเนี่ยได้คุยกับเพื่อนเก่าของเรานะครับ หรือว่าแค่วันนี้มีคนว่าชมว่าเราเนี่ยแต่งตัวดีแต่งตัวสวยเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับ นึกขอบคุณคนที่มามาชมเรา หกครับ ฝึกรักคนอื่นนะครับ อันนี้จะเป็นคนหรือเป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้นะครับ ใครที่ไม่รู้จะชมอะไรนะครับ ก็ลองฝึกเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็รักสัตว์ดูนะครับ การรักตัวเองเนี่ยครับ มันเป็นการเข้าใจคุณค่าแล้วก็เป็นการดูแลตัวเองครับ ทั้งทางกายแล้วก็ทางใจด้วย คนที่รักตัวเองเนี่ย เขาจะไม่รอให้โชคชะตาเนี่ยหยิบยื่นสิ่งดีๆมาให้ แต่เขาจะลงมือทำแล้วก็สร้างโอกาส และเขาเนี่ยก็จะมองเห็นความสุขจากสิ่งที่มีอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะฮะ บทสุดท้ายครับที่ผมเลือกมานะฮะ ก็คืออย่าให้ใครมาขโมยโชคดีไปจากคุณนะครับ ก็การใช้โซเชียลมีเดียนะปัจจุบันเนี่ยครับ มันส่งผลนะฮะ ส่งผลกับโชคของเราได้ครับ ส่งยังไง ถ้าคุณนะครับอยากเป็นคนที่ดึงดูดโชคเนี่ยครับ สิ่งสำคัญก็คือให้เราเนี่ยทำจิตใจนะครับ ให้มีพลังบวก แล้วก็ไม่เอาตัวเองเนี่ยไปอยู่ท่ามกลางพวกพลังลบต่างๆนะครับ นะเหมือนเดิมครับ แนะนำเทคนิคนะฮะ ก็คือเวลาเราใช้โซเชียลใช่ไหมครับ หนึ่งเลยให้เราดูคอนเทนต์ครับ เชิงลบเนี่ยให้มันน้อยลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการด่าทอกันไปมา หรือข่าวที่แบบบั่นทอนจิตใจแล้วก็ไม่สร้างประโยชน์เนี่ย จากอารมณ์ดีๆอ่ะเราก็จะกลายเป็นคนอารมณ์หดหู่นะครับ แล้วก็เศร้าได้นะครับ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะครับ ใครโพสต์แย่ๆบ่อยๆก็เลิกติดตามไปนะครับ สองครับ ลบเพื่อนที่ชอบโพสต์เรื่องลบๆออกไปนะครับ การเลิกคบเพื่อนในชีวิตจริงเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก แต่การ ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเราจัดการได้ง่ายๆเลยนะครับ เราอาจจะ unfollow ออกไปนะครับ อาจจะกดปิดไปนะครับ เราเนี่ยไปขอให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยมันคงลำบากนะครับ แต่การที่แบบ เราลบ เพื่อนไปแบบเงียบๆอย่างเงี้ยง่ายกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องเห็นนะฮะสามครับ ให้บันทึกคอนเทนต์ที่ประทับใจเนี่ยเอาไว้เรียกพลังนะครับ คอนเทนต์อันไหนดูแล้วแบบกระตุ้นพลังบวกนะครับเซฟคลิปเอาไว้นะครับ คลิปที่ดูแล้วยิ้มได้ คลิปที่ดูแล้วชวนให้เราฮึกเหิมครับ สร้างเป็นอัลบั้มส่วนตัวก็ได้เป็นอัลบั้มพลังบวกเอาไว้ดูทีหลังนะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ผมเลือกมานะครับสาม อี พี เลยนะครับสำหรับ หนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าชอบมากนะครับ โดยเฉพาะ เทคนิคต่างๆของคุณหมอที่คุณหมอแชร์เอาไว้เนี่ยมันทำตามได้ง่ายนะครับ แล้วก็มี หลักการทางวิทยาศาสตร์สมองเนี่ยรองรับด้วยนะครับ ก็ ใครฟังแล้วชอบนะครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นเรียกโชคกัน ตั้งแต่วันนี้เลยครับ สุดท้ายก่อนจบนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณสำนักวีสำนักพิมพ์วีเลิร์นอีกรอบนึงนะครับ ที่ส่ง หนังสือดีๆเล่มนี้มาให้ได้มีโอกาสอ่านนะครับ ก่อนจะจบ อี พี นี้ครับ เหมือนเดิมนะฮะ ขอให้ทุกคน มีความสุขในการอ่านหนังสือที่ชอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ